กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Zombie Tag Chapter วันนะครับ หลายๆคนนะ map นี้ก็น่าจะเห็นกันมาเลยนะ เพราะว่า map นี้มันเป็น map เก่าแล้วนะครับ ค่อนข้างเก่าไหมไม่เก่าก็ปี สองพันยี่สิบ ก็ยังไม่เก่านะครับน้องๆ ส่วน map นี้ก็หลายคนก็น่าจะรู้นะครับนะเป็นการแบบแพร่หลายผู้ติดเชื้อนะครับนะ อย่างในภาพนี้ก็จะมีหลาย map มากมายแต่แปะขายขวดเลยนะครับนะ ส่วนการเล่นเกมนี้ก็เหมือนให้เราเป็นคนหรือซอมบี้ไปไล่กัดแบบม้วนๆซั่วนะครับ ส่วน game pass ก็จะมีเยอะแยะแต่แปะขายขวดเหมือนเดิมนะครับ ไม่ซื้อแน่นอนนะครับ แค่เอามาให้ดูนะครับนะ กูไม่เคยไปเล่นแบบไหนแล้วซื้อ game pass แม้แต่สักอันนะครับนะไอพวก map อะไรแบบซอมบงซอมบี้กูไม่เคยซื้อเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้ากันไปในเกมกันเลยละกันนะครับน้องๆโอเคแล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการเข้า map กันมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะกูอยากรู้ว่าเมื่อไหร่กูจะได้เล่นนะครับนะอันนี้คืออะไรอะ Hospital หนึ่งอ๋อเป็นด่านใช่ไหมอันนี้จะเป็นเลือกด่านนะครับขอด่านนี้ละกัน อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อ human คนที่เอาชีวิตรอดได้นานที่สุดเหรออะไรน่ะ one game คือ Time Survivor เอาชีวิตรอดได้นานที่สุดอะไรประมาณนี้ ก็ในอนาคตก็มีพี่ติดอยู่แล้วนะครับน้องๆเรดิโอนี่ก็น่าจะเป็นพวก game pass มาเปิดเพลงใช่ไหมชัวร์ป้าบแม่งอย่างแพง โอ้โหแพงไปไหนวะพี่ ตัวนี้ก็เป็นการเอาชีวิตรอดนะครับหนึ่งวันแล้วก็จะได้เลยเนี่ยสมองมนุษย์เหรอวะคืออะไรเนี่ยก็จะมีตามจำนวนของวันไปนะครับนะกดตัว G คือตัว G นี่คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นการดูใช่ปะอ๋ออีทโอเคครับนะดูผู้เล่นนี่ก็มีซอมบี้หน้าโง่นะครับนะทำไมหน้าตามันน่ารักจังวะซอมบี้เนี่ยกูไม่เคยเห็นซอมบี้น่ารักขนาดนี้มาก่อนเลยนะโอ้โหแม่งโคตรน่ารักเลยมาเราจะได้เล่นแล้วจะเล่นแล้วครับท่านผู้ชมเรามีสมองมนุษย์สิบอันเราจะไปซื้ออะไรอ๋อเราก็กดมาที่ของนะครับมันก็จะเหมือนจะมีที่เราซื้อเป็นพวก skin ใช่ไหมท่าเดินเฮ้ยท่าเดินฟรีนี่ท่าเดินนี้แพงนะถ้าจำไม่ผิดอะแพงนะท่าเดินอะแต่มาฟรีในเกมนี้นะครับฟรีป่าวะด่านนี้เดี๋ยวพี่แบกเองไม่ต้องห่วงอย่าพาแชมป์มนุษย์ทั้งหลายชะตากรรมมนุษย์โลกเนี่ยมันอยู่กับพี่หมดแล้วนะครับน้องๆแล้วใครมันไปเรียกอันเดียวเนี่ย <laughs> มีคนเดียวเนี่ยไม่กล้าไปยืนรอนะครับนะเดี๋ยวเขาหาว่าแปลกพวกเฮ้ยด่านนี้ดิเออด่านนี้นี่เจ็ดคนเฮ้ยผู้หญิงโอ้โหหน้าตามโคตรทุเรศเลยมาแล้ว chapter one นะครับเหมือนเป็นเล่นเป็น chapter หรอหรือยังไงกดโค้ดไปแล้วกันนะครับความฝันพี่เลยเนี่ยหลายคนน่าจะอยากอยู่บ้านใต้หลังคานะครับนะเป็นความฝันหลายๆคนเลยเว้ยซึ่งพี่ก็อยากอยู่นะครับอย่าอย่าตามมาเราโดดลงได้ใช่ไหมโอเคนี่นี่นี่จะมองการเป็นนินจาฮัตโตรินะครับนะมันสุ่มคนเป็นใช่ไหมเนี่ยซอมบี้เนี่ยใครเป็นซอมบี้กูเสียวว่ามึงอย่ามาอยู่ใกล้กูดีมันจะมาอยู่ใกล้พี่ทำไมเนี่ยเฮ้ยแล้วใครซอมบี้อยู่ไหนอะเอามาให้เราเก็บเงินกูเก็บไปกูจะตายไหมอะเก็บเก็บสักหน่อยก็ได้มา โอเคเก็บเงิน ห้า อี เอ็กซ์ พี เก็บครับเกมจำลองการเก็บเงินไม่เนี่ยเฮ้ยไม่น่าใช่หนีซอมบี้นะครับนะจำลองการเก็บเงินแบบ epic นะครับนะเฮ้ยนี่ไงเนี่ยซอมบี้ ซอมบี้เดี๋ยวมันจะมาแล้วจะมาแล้ววิ่งครับมันไม่แอมกูหรอกนะซอมบี้มาดิมันทำอะไรของมันเนี่ยมันเป็นปะเนี่ยมันเป็นปะเนี่ยเอาอ๋อกูกูเป็นซอมบี้แล้วนี่หว่ากูเพิ่งรู้ตัวไอ้เชี่ยกูโดนกัดมาเป็นพวกกัดยังไงอะกัดยังไงอะมันกัดยังไงอะเฮ้ยยังไงยังไงผู้รอดชีวิตมึงเจอกูแน่นี่ไปไหนไปไหนไปไหนมานี่มาเป็นพวกเดียวไหนวะไม่ไปไหนแล้วอะอ๋อ ชอบอะไรหวาดเสียวหวาดเสียวใช่ไหมโหท่าเดินซอมบี้นี่ท่าเดินนี่ก็แพงนะครับนะ เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาอยู่เฉยทำไมอะเอาเอา เอาอยากติดเชื้ออยากติดเชื้อก็บอกติดเชื้อไงอะติดยังอะ มันติดเชื้อไงอ๋อเนี่ยติดแล้วเฮ้ยมันกระโดดไกลไงอะทำไมมันกระโดดไกลได้กด F อ๋อ อ๋อกด F กด F โง่โง่นี่เขาเรียกว่าคนฉลาดนี่โง่พุ่งอะไรของมันวะเนี่ยยังไงยังไงยังไง พุ่งไปเลย โหพี่คนเดียวนี่รู้สึกนี่พี่แบกอะเนี่ยเฮ้ยมันติดยังอะมันติดยังอะ ติดดิติดแล้วเนี่ยต้องติดแล้วแหละนะเฮ้ยยังไงคนสุดท้ายเอามันเอามันเพื่อนดักหน้าอุ้ยมันต้องมาทางนี้ เขาเรียกว่าดักครับ step ดัก step ดัก พุ่ง ดักนี่เขาเรียกว่า step ดักนะครับน้องๆหนูๆเอาไปใช้กันได้นะ มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยไอ้นี่ไงใช่ปะ ใช่ไหมวะอ๋อมันเป็นแล้วนี่หว่าซอมบี้ win โอ้โหคืออะไรมนุษย์ได้แค่นี้หรอ คืออยากให้พี่เป็นมนุษย์ดีนะครับตอนแรกพี่ไม่รู้อะพี่โดนกัดอะอยู่ดีพี่ก็เป็นซอมบี้เลยอะมันมันไม่ใช่อะครับน้องๆก็ดูนะ score kill ของพี่นะครับนะก็เสียครับน้องๆด่านนี้ด่านอะไรนะไม่เอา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 ด่าน Hospital Wood City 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 โอ้โหทำไมพี่ต้องเล่นในด่านอันนี้วะรู้ใช่ไหมมันเล่นง่ายใช่ไหมนี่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 เพื่อนเพื่อนนี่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  Hospital Hospital มั้งดิเฮ้ยไอ้ไททานิกไททานิกไททานิกโอ้เล่นแต่อะไรเนี่ยโอ้โหไม่เอาด่านเดิมโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาด่านนี้อันนี้ดิโอ้เมื่ออันนี้อันนี้อันนี้เออ ตีหกคนแล้วว่ะเฮ้ยจะเกมจะเริ่มแล้วอีกห้าวินะครับนะโอ้มันเป็นเรื่องด่านอะไรกันนะด่านอะไรซอมบงซอมบี้ไททานิกไล่สาระเนาะคนดูมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเป็นด่านเดิมอ่ะเอ้ากูไม่อยากเล่นด่านเดิมกูเลือกด่าน city ไม่ใช่หรอเฮ้ยโอ้โห ด่านแรกด่านที่พี่เป็นหรือต้องแบบบ้านต้นไม้ครับบ้านต้นไม้บ้านต้นไม้คนหนึ่งนี้จะมีใครเป็นไหมเนี่ยอุ้ยตกใจว้าไปแล้วจ้าเอ้ยขึ้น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  ไปทางไหนดีวะขวาร้ายซ้ายดีขวาแล้วกันนะเขาบอกว่าขวาร้ายจะดีแล้วใครเป็นซอมบี้อ่ะใครมันเป็นซอมบี้อ่ะใครบอกมาบอกมาครับใครเป็นใครเป็นเฮ้ยนั่นไงนั่นไงซอมบี้ใช่ไหมใช่ไหมเหมือนพี่เจอซอมบี้นะใช่ปะมันไปไหนแล้วอ่ะนั่นไงนั่นไงโหซอมบี้เนี่ยสองสามตัวเนี่ยนี่ก็วิ่งจูไปแล้วจะเป็นอีกไม่ช้าแน่นอนนะครับนะเนี่ยเรียบร้อยเพื่ออยู่นี้แล้วกันอ่ะชิวเอ้ยโหมันเหยียบไม่ได้กูก็เกือบตกลงไปข้างล่างแล้วตกไปนี่ยุ่งเลยนะเราแอบมาไงแอบแอบใต้ map ได้ไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ยลองลองดู พี่ว่าเนียนพี่ว่าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่คิดออกอะไรออกแล้วอย่านะอย่าเพิ่งไม่เห็นนะใช้วิชานินจาแป๊บอ่ะมันมองไม่เห็นพี่เลยครับตอนเนี้ยพี่ใช้วิชานินจาเรียบร้อยนี่นี่นี่เหมือนเหมือนพี่เจอจุดจุดจุด bug อะเหมือนพี่เจอนะจุด bug เหมือนพี่เจอเหมือนพี่เจอฮึบ นี่เอ้านี่เอ้านี่ไอ้ที่ติดแล้วชิบหายแล้วครับมันมันไม่มีใครเห็นกูจริงหรอเห็นหน่อยก็ได้อะเห็นไหมเห็นไหมอ่ะไม่มีใครเอาอีกอ่ะเฉยจะมีไหมเอ้าเดี๋ยวนะไม่มีใครจะกินกูเลยหรอเฮ้ยเอ้ยขึ้นดิครับเอ้ยวิ่งมีคนแรกที่เห็นเฮ้ยมาปะล่ะมาปะล่ะเดี๋ยวมันจะงงครับมันจะงง ดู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 งงไหมล่ะกูเนี่ยงงวิ่งครับเอาเอา <laughs> ล่วง map ไปเฉยอะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีก็ล่วง map ไปเฉย งงงงงพี่ว่าพี่จูแล้วตอนนี้นะพี่รู้แล้วพี่รู้ step อะทำอะไรอะมันทำอะไรกันอะเห็นนะเปล่ามาถึงก็เปล่าไม่ไหวก็แค่บอกไม่ไหวนะครับ
Okay.
มาเฮ้ยเฮ้ยคนนี้คนเดิมนี่หว่าอุ้ยล่วงพี่ล่วงครับน้องๆชิบหายแล้ว ล่วงกูล่วง โอ้โห ขึ้นแป๊บ เข้าสู่จุดจุดเดิม ไม่มีตัวอะไรตามมา อ่าเอาชีวิตรอดสองนาทีเฮ้ยเบคอนเห็นแล้วเปล่าพุ่งพุ่งมันจะพุ่งไหมนอนเชื่อพี่ มันจะพุ่งไหมไม่พุ่ง เหมือนหาไม่เจอ อยู่คนเดียว มากันเป็นร้อยคืออยู่ดีก็ล่วงครับพี่งงเห็นนะเปล่าอุ๊ยมันมามันมา step เดิมครับ step เดิม step เดิมครับอุ้ย step นี้ชิบหายแล้วล่วง <laughs> วิ่งวิ่งพี่ตกพี่ตกอุ้ยอุ้ยมันมันหาไม่เจอจริงเหรอโหตาตาถั่วเกิน ตาถั่วเกินครับซอมบี้เกมเนี่ย ดู step จุก เนี่ยเนี่ย step วิ step หลบหลบหลีกครับสุดยอด หลบหลีก หลบหลีกเฮ้ย เนี่ยเขาเรียกหลบหลีกครับสุดยอดครับ ฮึบหลบกระโดดหลบอุ้ยโอ้มันพุ่งมาเลยอะอะไรอะโอ้อะไรกันครับเนี่ยมันพุ่งมาเลยเหรอมาดิมาดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเราต้องหาผู้รอดชีวิตนะครับมาอีกคนนึง มันมันมีบ้านนั้นป่าวะเนี่ยมันแปลกๆไม่น่ามีนะ หรือว่าหลังบ้านวะ step หลังบ้านปะเนี่ย step หลังบ้านปะ หลังบ้านไม่มี พี่ว่าตรงบ้านนั้นมีสิทธิ์นะครับนะตรงเนี้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะไม่มีคนนะครับเฮ้ยมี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  เอ้าไม่มีเอ้า มีไม่มีวะเนี่ยงงแล้วน่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกุญแจอะไรครับท่านผู้ชมเฮ้ยเอ้ยเอาไงอ่ะเฮ้ยตู้เซฟลับเฮ้ยเราหากุญแจไงอ่ะเอาโหพุ่งล่วงอีกเอเวนมันอยู่เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาเอายังไงเนี่ยเอากูละงง ปัจแจไปตบซอมบี้เหรอ่ะ อีกคนนึงมาอยู่ไหนมันจะเนียนไปไหนวะ มันจะเนียนไปไหนเนี่ย โอ้โหซอมบี้วินใช่ไหม เหมือนจะเจอคนทุกคนแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหถังน้ำมันเก็บได้ไหมกูเจออะไรกูก็เก็บไม่ได้ปวดหัวว่าเฮ้ยและแล้วซอมบี้ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับนะมนุษย์แม่งแพ้รับข้ามนะครับนะตัวกูนี่ตาเขียวอือเลย top human โอ้โหพี่เอาชีวิตรอดได้สามนาทีอะครับน้องๆแต่ตาไททานิกกลัวชีวิตรอดเป็นเจ็ดนาทีแม่งกูไม่ติด top เอเวนสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอเพียงไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับนะถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็พี่ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วเจอใหม่คลิปต่อไปนะครับ See you later motherfucker นะครับไปละบ๊ายบายเจอใหม่คลิปต่อไปนะครับนะ